เมื่อเข้าสู่ฤดูการเลือกตั้งไม่เฉพาะฝั่งขั้วอนุรักษ์นิยมกับขั้วก้าวหน้าเท่านั้นที่เกิดปะทะแย่งพื้นที่กันในขั้วก้าวหน้าด้วยกันก็เกิดการปะทะคารมและวางเกมวางกลไกเพื่อที่จะบีบให้อีกฝ่ายให้เลือกข้างเพราะต้องบอกตอนนี้โดยเฉพาะก้าวไกลนั้นไม่อยู่ในสมการว่าด้วยการจัดตั้งรัฐบาลในกรณีที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำ
ที่จริงแล้วเนี่ยมันทุกขั้วทะเลาะกันเองด้วยภายในขั้วขวาทะเลาะกันเองไหม
ไปนะครับ โอ้เยอะ
แย่งแต่วันนี้
นี่นี่ขั้วขวาปาดหน้ากันเลย
อันนี้พูดถึงสองลุงเหรอ
แต่วันนี้
ครับ
เรามาโฟกัสขั้วซ้ายก่อนครับขั้วซ้ายที่เรียกว่าขั้วประชาธิปไตยก้าวหน้าที่เขาเรียกตัวเองนะ
อ่า
ครับ
ครับ
แต่ก้าวหน้าจริงหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ
ต้องบอกว่าสองพรรคนี้อะไรนะบ่อเดียวกันเหรอฐานคะแนนเนี่ยบ่อเดียวกัน
ปลาบ่อเดียวกันคะแนนเดียวเดียวกันต้องดูนะนี่คือการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ยพรรคเพื่อไทยเจ็ดล้านแปด
หกสิบสอง เออ
พรรคก้าวไกลหกล้านสาม
ใกล้เคียงมากเลยนะ อนาคตใหม่ตอน
รวมสองพรรคนี่เท่าไหร่นะครับ
ก็เท่าเดิมสิบห้านะ
สิบสี่จุด
สิบสี่ครับสิบสี่ล้านเสียง
สิบสี่จุดสิบสี่ล้านกว่า
เออ
ตอนคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับขึ้นมาแลนสไลด์เนี่ยเขาก็สิบสี่ล้านกว่าๆเกือบสิบห้าล้าน
อืมอืม ก็
อ่า
อันเดียวกัน
เขา อันเดียวกัน
เป็นการแบ่งคะแนนในฐานเดียวกัน
ครับ
คือฐานไม่เอาอนุรักษ์นิยม
อ่า
เออ
นะฮะ
เพราะฉะนั้นสองฝั่งนี้ต้องแย่งคนในกลุ่มเดียวกันให้ตัดสินใจ
อืม
voter เลือกพรรคตัวเอง
นี่ไงเสียงที่หายไปไงเห็นยังที่หายไป
ครับ
คุณดูดิ
ไปอยู่เนี่ย
เพื่อไทยได้เจ็ดล้านแปด
หายไปยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ไปอยู่นะ
ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์มาอยู่ไหนมาอยู่นี่
ใช่
จะมาอยู่ก้าวไกลเพราะฉะนั้นคะแนนที่หายไปมันเป็นเรื่องเดียวกัน
ครับ
ไม่แปลกครับสมการก่อนหน้านี้มีการพูดโดยพรรคการเมืองเลขาธิการพรรคว่าในห้าร้อยน่ะเขาคิดกันสี่ร้อยห้าสิบ
เพราะห้าสิบอะเว้นวรรคไว้ว่าเป็นพรรคที่ใครๆก็ไม่รักจะเอาเข้าร่วมรัฐบาล
เอาเว้นไว้ก่อนเลยแต่แน่นอนครับทุกพรรคการเมืองจะตั้งขึ้นมาเคลื่อนไหวทางการเมืองไม่ได้เป้าหมายเพื่อฝ่ายค้านนะ
เอาไว้เลย แน่นอน
ผมยังไม่เคยเห็นพรรคไหนแบบประกาศผมจะเป็นฝ่ายค้าน
เพราะ เพราะการเป็นฝ่ายค้านไม่สามารถผลักดันนโยบายหรือแนวคิดตัวเองได้เต็มที่
แน่นอนก้าวไกลก็ย่อมอยากไปร่วมกับเพื่อไทยแต่ปัญหาคือเพื่อไทยตอนนี้ก็กีดกันถีบออกอย่างต่อเนื่องนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้โจทย์
ถูก อ่า ครับเขาว่าเขามองว่าก้าวไกลมันเลยไป ก็ต้องแบบว่าไม่เอา
เออ
เขามองว่าก้าวไกลเป็นลูกระเบิด
อืม
เอามาผูกไว้ที่เท้าไม่รู้มันจะระเบิดใส่เมื่อไหร่ครับ
เนี่ยคือที่พี่ช้างบอกเมื่อกี้ฐานเสียงเพื่อไทยเนี่ยอันเดียวกัน
อืม
ฐานเสียงเพื่อไทยคือคนเสื้อแดง
ครับ
ฐานเสียงก้าวไกลนี้คนรุ่นใหม่
คนรุ่นใหม่
ฐานเสียงเพื่อไทยคือแนวคิดประชาธิปไตย
อืม
ฐานคิดของก้าวไกลก็แนวคิดประชาธิปไตย
ประชา
แต่
แต่สุดโต่งไปหน่อยหนึ่ง
เออแต่
พี่ช้างว่าเลยเลยป้าย
เลยป้าย
แต่มีความใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่า
ครับ
อ่า
ก้าวไกลก็อาจจะมีส่วนต่างตรงนี้นิดว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยมาทางนี้เลย
ครับ
โดยเฉพาะเลือกตั้งครั้งนี้ประมาณล้านแปดถึงสองล้านเนี่ยอยู่ว่าจะ
นอกจากคนรุ่นใหม่แล้วคนเสื้อแดงที่กลายเป็นคนเสื้อส้มก็มี
อ๋อแดงเป็นส้มก็พอสมควร
แดงเป็นส้มก็มี
ครับ
แรงเหวี่ยงของสองพรรคมันจะขึ้นลง
แต่ตอนนี้เนี่ยเพื่อไทยเขาคิดแคมเปญที่จะดึงเสียงกลับไปด้วยนะ
ขึ้นลง แบบนี้ ถูก
เช่นบอกว่าเลือกให้ขาด
อ่ะ เออแต่พอ
อ่า
แนวทางของพลังประชารัฐวันก่อนลุงป้อมแถลงนอกจากเรื่องบัตรคนจนเนี่ย
อ่า
สวัสดิการแห่งรัฐบัตรประชารัฐเจ็ดร้อยแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คนถูกจับตามองคือก้าวข้ามความขัดแย้งเขาบอกว่าประกาศเพื่อที่จะรวมกับเพื่อไทย
ครับ อ้าว ครับ
ใช่ไหมถ้าเป็นแบบนี้ปั๊บพลังประชารัฐรวมเพื่อไทยก้าวไกลหกอ่างทันที
ก้าวข้ามความขัดแย้งแปลว่าไม่อยู่ในขั้วใดขั้วหนึ่ง
ถูกต้องถูกต้อง
อ่า
แปลว่าเออถ้าตั้งรัฐบาลได้ ก็ยินดีร่วม
เออ
โอ้เรียกเรียกว่าเปิดประตูไว้ก่อนเลย
แน่นอน
แต่ถ้าเป็นโจทย์สำเร็จคือก้าวไกลก็ทราบดีว่าถ้าเพื่อไทยจับมือกับพลังประชารัฐ
อ่ะ
โอกาสที่ก้าวไกลจะเป็นรัฐบาลร่วมกับเพื่อไทยนั้นปิดฉากเลย
ปิดฉากเลย
เพราะนั้นแน่นอนครับเพราะนี่ฮะดูสมการนี้ เขาบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยต้องสามร้อยสิบอันนี้โจทย์เขาอะนะ
อ่าโจทย์เขา
ถ้าเขาได้สองร้อยยี่สิบแล้วกันติ้งต่างแล้วกันนะเขาจะหาพรรคที่เกินสามสิบก่อนมีกี่มีกี่พรรคมีสามพรรค
เกินสามร้อย ครับ อ่า มีอยู่สองพรรคสามพรรค
มีสามพรรคมีสามพรรคนะประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐแต่ก้าวไกลออกไปก่อน
อ่า อ่า
ก้าวไกลเขาอยากอยู่เป็นสมการในนี้
คือพรรคที่เกินสามสิบที่มีโอกาสเนี่ยมีประมาณสี่พรรคในขณะนี้
เออใช่ อีกพรรคพรรคอะไรพรรค
ก็มีก้าวไกลแล้วก็ภูมิใจไทย
อ๋อภูมิใจไทยแต่แต่ภูมิใจไทยคือเป็นพรรคสุดท้ายที่จะเลือก
อ่า ครับถ้าไม่จำเป็นไม่เอาเลย
เออ
นี่ผมจินตนาการดูนะ เลือกประชาธิปัตย์กับเลือกพลังประชารัฐ
เออ
สองทางของเพื่อไทย ถ้าสมมุติเพื่อไทยจับมือกับพลังประชารัฐและปัดประชาธิปัตย์ไปอยู่ฝ่ายค้านกับ ก้าวไกลคุณคิดว่าการเมืองจะเกิดอะไรขึ้นมา
ครับ เออ
รัฐบาลทักษิณรัฐบาลเพื่อไทยจะง่อนแง่นที่สุดครับ
แน่นอน
หนึ่งคือผู้ชำนาญการเมืองมากที่สุดในการจัดการกับรัฐบาลคือประชาธิปัตย์สองสายสุดโต่งที่สุดที่เป็นประชาธิปไตยสุดโต่งจะสอยเพื่อไทย
แน่นอนครับเพื่อไทยกระแสหลักแบบนี้อยู่ที่ว่าจะเลือกพลังประชารัฐหรือว่าเลือกประชาธิปัตย์แต่ก้าวไกลเขาอยากอยู่ในสมการนี้ด้วย
เห็นไหมล่ะ อ่า
อ่า
คือเรามีส่วนเลือกอันดับสองด้วย
ถูก
ก็เลยเตะตัดขาพลังประชารัฐ
เออ
พอประชารัฐประกาศนี้แน่นอนครับก้าวไกลออกมาบล็อกทันที
อ่า
นี่
ใครเลือกพลังประชารัฐคือการสนับสนุนสืบทอดอำนาจสามปอถูกเป็นยังไงล่ะ
อ่า
เพราะบอกว่าทั้งพลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์ล้วนแล้วเป็นหนึ่งในตัวการในการทำรัฐประหารและการสืบทอดทั้งสิ้น
อุ้ยไปกล่าวหาได้ยังไงลุงป้อมเขาเขียนจดหมายน้อยแล้วบอกว่าการยึดอำนาจในปีห้าเจ็ดไม่เกี่ยวกับเขา
เพียง คือคือพลัง
เออ
คือลุงตู่ทำคนเดียว
คือคือพลังประชารัฐแล้วลุงป้อมมาทราบแล้ว
เออ
อ่า
อ่า
ถ้าไม่เคลียร์ตรงนี้ก่อนโอกาสรวมกับเพื่อไทยยาก
ก็ตามตามจดหมายใน เฟซบุ๊ก ได้ไหมหนึ่ง
จำ
การยึดอำนาจไม่เกี่ยวกับผม
อืม
นะเขายึดแล้วมาปรึกษาผม
อืม
สองผมสรุปให้ฟังนะสองเนี่ยตั้งพลังประชารัฐตอนแรกที่จะไปต่อลุงตู่อยากไปต่อ
อ่า
เขาก็ทำให้สมปรารถนา
ต้องพัฒนาคือแยกแยก
อ่า นี่ลุงลุงตู่ลุงป้อมาลืมไป
ว่า
ผมมีคลิปนะลุง ลุงเป็นคนพูดกับสามพี่น้องและนายทหารหลังการทำรัฐประหาร
ว่าไง
ว่าถ้าเราไม่ทำแล้วถ้าเราไม่ตัดสินใจร่วมกันวันนั้น
เออ
บ้านเมืองจะไปอีกแบบเพราะฉะนั้นเราต้อง ตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องกัน
นี่ใครพูดเนี่ยใครพูด
ตอนนั้นจำเป็น
ลุงป้อม
นี่ลุงป้อมพูดเหรอ
ลุงป้อมพูด
เอาแต่ในในในเฟซบุ๊กบอกไม่
ไม่เกี่ยว
ไปสนับสนุนน้อง
นี่เขาบอกว่าคนเราเนี่ยจำคำพูดตัวเองไม่ค่อยได้แต่คนอื่นจำได้
เออ
อ่า
ก็บอกแล้วอย่าเล่นการเมืองไงคนอื่นจะจำง่าย
ใช่อย่าเล่นกัน
<laughs> แน่นอนครับพอมีกระแสแบบนี้เรื่องของการผลักก็คือว่าถ้าใครรวมกับพลังประชารัฐเนี่ยถือว่าสนับสนุนอำนาจสามปอแล้วก็ก้าวไกลก็ประกาศชัดเจน
ครับ อืม
ว่าเขาจะไม่ร่วมกับพลังประชารัฐเนี่ยแน่นอนครับเดือดร้อนถึงคุณทักษิณ
อืม อ่าคุณทักษิณว่าไง
นี่ไงล่าสุดพี่โอ
ไอ้นี่ยี่สิบสี่มกรา
เออ
พูดเลยถ้าแฟนคลับชอบแบบ extreme
ก็คือสุดๆสุดๆแบบสุดๆ
คือสุดตรง สุดตรง
ก็ไปที่ก้าวไกลเลย
อ่า
โอ้โห
นี่ผลักเลย
แต่แต่ถ้าชอบเรื่องปากท้องมาก่อน
และประชาธิปไตย
และประชาธิปไตย
ที่เหมาะสมด้วยนะ
ที่เหมาะสม
ก็มาที่เพื่อไทย
ประชาธิปไตยที่เหมาะสม
คุณเห็นไหมล่ะ
นี่น่าสนใจประเด็นนี้นะ
อ่า
คำถามว่าประชาธิปไตยที่เหมาะสมในนิยามความคิดคุณทักษิณคืออะไร
คือไม่เลยป้าย
ไม่เลยไป
เห็นไหมอย่าว่าแต่คนอื่นเลยครับที่จะแยกก้าวไกลออกแม้แต่คุณทักษิณที่พูดแบบนี้แยกก้าวไกลออกไปจากสารระบบเพื่อไทย
แน่นอนเขาต้องแยกให้ชัดอย่างที่ผมบอกมาตลอดว่าเขาคือปลาบ่อเดียวกัน
เออ
อืม
คะแนนเสียงเขาอะนะ
อืม
และดูวิเคราะห์นะทั้งหมดเนี่ย คะแนนอยู่ สิบสี่ สิบห้า ล้านเสียงเนี่ยอยู่ในสองกลุ่มเนี้ย
ครับ
อืม
โอกาสที่เพื่อไทยจะแลนสไลด์ได้เนี่ยนะไม่มีถ้าก้าวไกลได้ สี่สิบ ห้าสิบ เสียง
เออต้องก้าวไกลต้องลดลง
อ๋อมันขวาง
ก้าวไกลต้องลดลง
เออ
บล็อกอยู่
อ่ะ
ครับ
ก้าวไกลได้ไม่เกินยี่สิบเสียงอ่ะเพื่อไทยมีโอกาสแลนสไลด์
แน่นอนครับเมื่อเมื่อถูกก้าวไกลเรื่องวาทกรรมว่าเพื่อไทยกำลังจับมือกับการสืบทอดอำนาจของกลุ่มสามปอก็คือพลังประชารัฐคุณอุ๊งอิ๊งเลยต้องออกมาแถลงและประเด็นที่สรุปได้ที่คุณอุ๊งอิ๊งมาแถลงก็คือการข้ามก้าม
ก้าวข้ามความขัดแย้ง
ความแย้งเนี่ยเป็นเรื่องดีคือสนับสนุนพลังประชารัฐหรอก
แน่นอน
อ่า
จะบอกว่าเป็นเรื่องไม่ใช่ใช้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ก็ไม่ได้
ถ้าต้องจับมือกับพรรคอื่นนโยบายแนวคิดจะต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันก่อนเห็นอย่างกว้างๆไง
แน่นอน
อันนี้กว้างๆ
กว้างๆไง พลังประชารัฐจับมือเพื่อไทยยังเร็วเกินไปที่จะตอบเรื่องนี้
ได้
ไม่ปฏิเสธ
ไม่ปฏิเสธ
ไม่ปฏิเสธนะอ่า
ไม่ปฏิเสธ เพื่อไทยตอนนี้โฟกัสอยู่ที่แลนด์สไลด์อย่างเดียวเรื่องอื่นไม่ไม่ต้องโฟกัส
ครับ เพราะว่า
โอ
การไปปฏิเสธที่จะร่วมไม่ร่วมกับใครมันทำให้เกิด
้
deadlock ทางการเมือง
เออไม่ได้นะ
อืม
แต่เขาปฏิเสธได้แน่เขาไม่ร่วมกับรวมไทยสร้างชาติ ใช่ไหม
<laughs> ใช่
อ๋อใช่สิ
เพราะมันคนละขั้วสุดโต่ง
ก็พูดได้
นี่ถ้าคุณประกาศว่าเราพร้อมที่จะร่วมกับรวมไทยสร้างชาติเมื่อไหร่
เออ
เหวี่ยงทันทีเลยครับมันจะไปที่ไหน
ครับ
มันจะไปก้าวไกลกับพรรคทางเลือกอื่นทันที
ใช่
ก้าวไกลนอกจากออกมาบล็อกพลังประชารัฐเพื่อตัวเองมีส่วนร่วม
อืม
ในการเข้าร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยแล้วไอ้นั่นคือเกมแรกเกมที่สองก็ต้องบอกว่าการพูดแบบนี้
ครับ ครับ
ฐานเสียงที่พี่ช้างบอกแล้วก้าวไกลกับเพื่อไทยฐานเสียงเดียวกัน
อ่า
และโดยเฉพาะที่หลักๆที่แข่งกันดุเดือดตอนนี้ชิงแต้มคนเมืองเนี่ยกทมสามสามเขตเนี่ย
กรุงเทพ สามสามเขต
เออ
คู่หลักเลย
แล้วก็จังหวัดใหญ่ๆในเขตเมือง
เชียงใหม่เขตหนึ่งไอ้นี่สู้กันหนักเชียงรายเขตหนึ่งสู้
โอ้
ครับ
กันหนัก
อ่า
ขอน
ขอนแก่น
เขตหนึ่ง
โอ้โหฟัดกันนัวขนาดเจ้าถิ่นนะลูกนายกด้วยนะต้องเพ่นไปเขตสองเขตสามเลย
อัดกันแรง เอออุดรเขตหนึ่ง
โอ้โหนี่ก็ใช่เหมือนกัน
โอ้โห
ครับ
นี่ไงนี่ไง
นะปฏิกิริยาการแข่งตัดแต้มสองฝ่ายรุนแรงมาก
ถูกต้อง
มันต้องผลักอีกฝั่งหนึ่งให้คิด
เพราะอย่างที่บอกอะสุดท้ายเนี่ยเขาต้อง เขาต้องแข่งกันและก็ตัดแย่งปลาบ่อเดียวกัน
เออ
อ่าแต่ตอนนี้ก้าวไกลอ่อนอ่อนลงไหม
ก็บอกว่าลดที่บอกลด
ลดเพดานลง
ลดเพดาน
ลดเพดาน
มา
ก็แน่นอนตอนวิเคราะห์แล้วการลดเพดานทำให้อาจารย์ปิยบุตรต้องถอยห่างออกไปเนี่ยก็บอกการลดเพดานเพื่อที่จะ
การลด เพื่อจะเข้าร่วมรัฐบาล
เข้าร่วมรัฐบาลเขาตอบว่าก้าวไกลเข้าร่วมเพื่อไทยได้ไหมและก็ไปดูโครงสร้างบุคคล
เออ
อ่า
เข้าไปดูโครงสร้างบุคคล
คุณพิธานามสกุลอะไรนะครับ
ลิมเจริญรัตน์ครับ
คนผมขาวคุณประดุงนามสกุลอะไรครับ
ลิมเจริญรัตน์ครับ
เป็นอะไรกันครับ
เป็นอากะหลาน
อากับหลาน
ลิมเจริญรัตน์ฝั่งนี้ พดุง ใกล้ชิดกับบ้านจันทร์ส่องล่าทั้งพี่ทั้งน้อง
<laughs> นี่ไง
นี่
เป็นเลขาส่วนตัวคุณทักษิณมาตลอด
ตอนนั้นตอนนั้นเหมือนนายกน้อยเลยนะ
อ่า
ก็
ตอนนั้นนะตอนนั้นนะ
เป็นคนเจรจาความนู่นนี่นั่นเดินตามตลอด
โอ้ เออ
นี่คนเขาเรียกสมญานามคุณจำได้ไหมตอนนั้นนักข่าวพูดถึง
เออเออเออ
คุณประดุงเนี่ยเขาไม่พูดคุณประดุงกันครับ
เขาไม่เรียกผู้ดงครับ
เขาพูดว่าคนหัวขาวครับ
อ่า
แต่พอคนหัวกาปั๊บคนคนนึกถึงคุณประดุงคนเดียวเลยนะ
ใช่ครับ
เออแต่
ไม่นึกถึงพี่โอเลยนะ
ไม่แต่ตอนนี้เขานึกถึงท่านรองครับ
ลิ้มเจริญรัตน์เป็นใครมายังไงไปดูสายสัมพันธ์หน่อย
อ๋อท่านรอง นี่พี่โอ
ลิมเจริญรัตน์ ในตระกูลนี้กับทักษิณเขาสัมพันธ์กันมากตั้งแต่คุณพงศักดิ์ลิมเจริญรัตน์
โอ้ อดีตที่ปรึกษา
กระทรวงพงศักดิ์เป็นใคร
เป็นที่ปรึกษา
โอ้
และเป็นบิดาของพิธาครับ
ครับ
โหนี่ยังใกล้ชิดอีกนะ
อ้าวยิ่งแนบแน่น
ทำ
โอ้โห
นี่ทำธุรกิจเรื่องของการก่อสร้างอุตสาหกรรมนี้
ครับ
เออ
พงศักดิ์ครับ
โอ้โห
พงศักดิ์ก็คือพ่อพิธาเพราะฉะนั้นถ้าคนจะสานสัมพันธ์ได้
อ้าว เออ
พดุงครับ
เออพดุงอดีตเลขาเมื่อกี้พี่ช้างบอกแล้ว
อ่า
ส่วนตัวของคุณทักษิณส่วนตัวของคุณหญิงพจมาน
อืม
ส่วนตัวเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวกับ พี่ออฟและเฮียส่วน
อืม
เออ
คุณเห็นภาพไหม
นี่แสดงว่าโอกาสบีบให้เลือกข้างอยู่กับเพื่อไทยก็ได้นะก้าวไกลนะถ้าอยู่จากโครงสร้าง
ได้แต่คุณพดุงต้อง control ได้
คือเพื่อไทยไอ้ก้าวไกลเนี่ยไปอยู่รวมไทยสร้างชาติหรือพลังประชารัฐไม่ได้อยู่แล้วมีทางเดียวที่จะโอกาสเป็นรัฐบาลคือเคลียร์ใจกับเพื่อไทย
ไม่ได้ อยู่กับเพื่อไทยเนี่ย แน่นอนคุณพิธาก็ไม่อยากเป็นฝ่ายค้านหรอก
แน่นอน
แต่ปัญหา
อืม
คือพิธาเนี่ย control พรรคได้ไหม
ไม่ใช่ตัวจริง
อ่า
แต่คุณธนาธรหลังๆแม้อยู่วงนอกก็ลดเพดานลงไหม
ต้องจัดการภายในให้เคลียร์ครับ
แต่ ก็ต้องบอกว่าคน พรรคก้าวไกลเชื่อศรัทธาใครมากที่สุด
คุณธนาธร
อ่า
ศาสดาธนาธร
กับคุณปิยบุตร
อ่า อ่า
คุณปิยบุตรก็ส่วนหนึ่ง
พี่พี่พี่อาจลองแต่ถ้าเลือกเอาคนใดคนหนึ่งระหว่างคุณพิธากับคุณธนาธรก้าวไกล
ธนาธร ธนาธรธนา
ธนาธรครับ
เลือกใคร
คุณธนาธร
ธนาธรครับ
นั่นแหละครับ
เออนั่นแหละสิ
นั่นหมายถึงถ้าจะเอ็กกัน คุณพดุง และพิธาต้องมั่นใจได้ว่าคุมพรรคได้
ครับ
ถ้าคุมไม่ได้เอ็กกันยากครับ
ตอนนี้คือเราวิเคราะห์ถึงกันว่าหลังการเลือกตั้งเนี่ยจะมีการควบรวมมีการจัดตั้งรัฐบาลกันอย่างไรพรรคก้าวไกลมีโอกาสที่จะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยมากน้อยแค่ไหนแต่ก่อนจะถึงตอนนั้นต้องมีการยุบสภาซะก่อนนะครับถึงจะมีการเลือกตั้งตอนนี้ก็บอกว่าลุงตู่พลเอกประยุทธ์ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยกำลังเล่นเกมยื้อยุบสภาครับ